ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟศรีเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายเสรีหอมเกษรในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เป็นประธานงานฉลองโรงเรียนและนักเรียนพระราชทานผลงานและความดีสมศักดิ์ศรีรางวัลพระราชทานประจำปี 2559 โดยมีเซโยโซฟินาทิพวรรณคำเหลาผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวรายงานว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อแสดงความยินดีที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟศรีเพชรบูรณ์และนักเรียนได้รับรางวัลที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหินทราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานรางวัลให้กับโรงเรียนที่จัดการศึกษาดีจนนักเรียนได้รับผลการเรียนดีเป็นส่วนรวมมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและพระราชทานให้แก่นักเรียนที่มีความประพฤติดีมีความมานะพยายามศึกษาเล่าเรียนจนได้ผลดีประจำปี 2559 ได้แก่รางวัลดังต่อไปนี้ 1. โรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง 2. นักเรียนรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาตอนต้นขนาดกลางได้แก่เด็กหญิงทรัพย์เจริญนนท์ภักดีนักเรียนชั้นม.3 และ 3. นักเรียนรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาตอนปลายขนาดกลางได้แก่นายอัครวัฒน์แสงสุวรรณนักเรียนชั้นม.6 ซึ่งรางวัลทั้ง3เป็นรางวัลอันทรงเกียรติและภาคภูมิใจอย่างสูงสุดของโรงเรียนสำหรับโรงเรียนเซนต์โยเซฟศรีเพชรบูรณ์เป็นโรงเรียนมูลนิธิคณะภคินีเซนต์ปอลเดอะชาร์ตก่อตั้งเมื่อปี 2520 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 120 หมู่ 10 ตำบลชอนไพร อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์